สำหรับหัวข้อที่จะเรียนรู้กันต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายจรรยาบรรณวิชาชีพ และกิริยามารยาทค่ะ สำหรับมาตรฐานผู้ให้บริการกิจการนวดเพื่อสุขภาพมีดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ให้บริการจะต้องมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ ก มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ข ได้รับการอบรมหรือถ่ายทอดความรู้ตามหลักสูตรจากหน่วยงานราชการ สถาบัน หรือสถานศึกษาที่คณะกรรมการตรวจและประเมินมาตรฐานสถานประกอบการกลางรับรองร้ายแรง ค ไม่เป็นโรคต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรคพิษสุราเรื้อรัง สอง โรคติดยาเสพติดให้โทษอย่างร้ายแรง สาม โรคจิตร้ายแรง สี่ โรคอื่นใดในระยะรุนแรงที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน หรือโรคติดต่อในระยะร้ายแรง ง ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต คนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ จ กรณีเคยเป็นผู้ให้บริการมาก่อน แต่ถูกเพิกถอนใบประเมินความรู้ความสามารถ จากคณะกรรมการตรวจและประเมินมาตรฐานสถานประกอบการจะต้องเลยระยะเวลาเพิกถอนไม่น้อยกว่า ห้า ปี จึงจะขอประเมินความรู้ความสามารถใหม่ได้ สอง ผู้ให้บริการมีหน้าที่และข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ ก ให้บริการแก่ผู้รับบริการตามความรู้และความชำนาญตรงตามมาตรฐานวิชาชีพที่ได้รับการอบรมมา ข ไม่กลั่นแกล้ง ทำร้ายหรือก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้รับบริการ ค เก็บความลับของผู้รับบริการ โดยไม่นำข้อมูลหรือเรื่องที่ได้ยินจากผู้รับบริการไปเปิดเผย จนก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้มารับบริการหรือบุคคลอื่น ง ไม่แสดงอาการยั่วยวน กระทำลามกอนาจาร หรือพูดจาในทำนองให้ผู้รับบริการเข้าใจว่าผู้ให้บริการต้องการมีเพศสัมพันธ์กับผู้รับบริการ และต้องไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้รับบริการหรือค้าประเวณี จ ไม่พูดจาหยอกล้อหรือล้อเล่น หรือกระทำการใดๆอันมิใช่หน้าที่ จะต้องให้บริการกับผู้รับบริการ โดยต้องให้บริการด้วยอาการสุภาพอ่อนโยน ฉ ไม่ดื่มสุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือของมึนเมา หรือยาเสพติดในขณะให้บริการแก่ผู้รับบริการ ช มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ที่กระทำ และไม่ลักขโมยทรัพย์สินของผู้รับบริการ ช มีความรับผิดชอบต่อตนเอง โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง และไม่นำโรคติดต่อ ไปแพร่แก่ผู้รับบริการและเพื่อนร่วมงาน ช ห้ามมิให้ผู้ให้บริการใส่เครื่องประดับหรือของมีค่าซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ ย เป็นผู้ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี
การใช้สมุนไพรประกอบการนวดเท้าประกอบด้วยเกลือ เกลือเป็นสมุนไพรที่พบได้บ่อยในสูตรสำหรับการแช่เท้าสมุนไพร ซึ่งสามารถหาได้ง่ายๆในครัวเรือน และมีสรรพคุณที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นช่วยในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้ดี ช่วยดึงสิ่งตกค้างภายในร่างกาย ช่วยดึงประจุพลังงานลบที่ไม่ดีต่อร่างกาย และช่วยให้การดูดซึมสมุนไพรแช่เท้าต่างๆเข้าสู่ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้น การแช่เท้าด้วยเกลือนั้นสามารถทำได้ทุกวัน เพียงแค่นำเกลือประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ละลายไปในน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ และอาจเพิ่มสมุนไพร หรือน้ำมันหอมระเหยที่ชื่นชอบลงไป เพื่อช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น สอง ตะไคร้ ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่นอกจากจะสามารถนำมาปรุงอาหาร เพื่อเพิ่มความหอมอร่อยได้แล้ว ยังเป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาแช่เท้า เพื่อช่วยผ่อนคลาย และลดอาการเมื่อยล้าได้อีกด้วย ซึ่งตะไคร้นั้นมีสรรพคุณในการช่วยดับกลิ่นได้เป็นอย่างดี และยังมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัว จึงเหมาะกับการนำมาผสมกับการแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นและเกลือเป็นอย่างมาก โดยนำตะไคร้ไปทุบให้แหลกพอประมาณ และนำไปต้มในน้ำเดือด สิบห้า นาที หลังจากนั้นจึงค่อยเติมเกลือ พร้อมกับเติมน้ำเย็นก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมีอุณหภูมิสูงเกินไป เพียงเท่านี้ทุกคนก็มีสปาสมุนไพรแช่เท้า ที่สามารถทำเองได้ง่ายๆแล้ว สาม มะกรูด สมุนไพรที่นิยมนำมาใช้เป็นสมุนไพรแช่เท้าอีกชนิดหนึ่งคือ มะกรูด เพราะว่ามะกรูดนั้นมีสรรพคุณที่หลากหลายเป็นอย่างมาก เช่น มีน้ำมันหอมระเหยในตัว สามารถช่วยดับกลิ่นได้เป็นอย่างดี และช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วย โดยในสูตรสมุนไพรแช่เท้าทำเองนั้น มักจะใช้ในส่วนของผิวมะกรูด ที่ได้จากการฝานหรือปอก ออกมาเป็นแผ่นบางๆ และนำไปต้มในน้ำเดือด สิบห้า นาที ก่อนจะค่อยใส่เกลือหรือการบูร และนำไปผสมกับน้ำเย็นที่เตรียมใส่กระมังไว้ เพื่อให้ได้น้ำที่มีอุณหภูมิกำลังพอดี เพียงเท่านี้ก็จะได้สปาเท้าที่ช่วยรู้สึกผ่อนคลายและบำรุงผิว ให้สวยในเวลาเดียวกันแล้ว สี่ ขมิ้น ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าโดดเด่นในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียน สว่างและกระจ่างใส แถมยังสามารถช่วยลดผดผื่นอาการคัน สมานแผลและลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วย โดยในสูตรสมุนไพรแช่เท้าทำเองนั้น จะนำขมิ้นไปฝานเป็นแว่น และนำไปต้มในน้ำเดือด สิบห้า นาที หลังจากนั้นนำไปผสมกับน้ำเย็นที่เตรียมใส่กะละมังไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำร้อนเกินไป ทั้งนี้อาจจะผสมกับเกลือ หรือการบูรเพิ่มเติมได้ เพื่อเสริมให้การแช่เท้านั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ห้า ไพล ไพลเป็นอีกสมุนไพรที่โดดเด่นในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวพรรณเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณในการช่วยลดการอักเสบ ลดการฟกช้ำ และลดอาการบวมได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นอีกด้วย โดยในสูตรสมุนไพรแช่เท้าทำเองนั้น จะนำไพลไปฝานเป็นแผ่นบางๆ หรือหั่นเป็นแว่น ก่อนนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นนำไปผสมกับน้ำเย็นที่เตรียมใส่กระมังไว้ เพื่อไม่ให้น้ำมีอุณหภูมิสูงเกินไป และอาจจะผสมการบูร เกลือ หรือสมุนไพรอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อให้การแช่เท้าในน้ำอุ่นมีประโยชน์มากขึ้น น้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยนั้นมีหลากหลายกลิ่น และแต่ละกลิ่นหรือแต่ละชนิดนั้นจะมีสรรพคุณที่แตกต่างกัน เช่น กลิ่นเปปเปอร์มินต์ เป็นกลิ่นที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม กลิ่นยูคาลิปตัส เป็นกลิ่นที่ช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี และช่วยให้หายใจได้สะดวก รวมถึงเพิ่มความสดชื่นให้มากขึ้น กลิ่นคาโมไมล์ เป็นกลิ่นที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สบาย และสงบ แถมยังช่วยลดอาการคันหรือผื่นคันได้อีกด้วย ดังนั้นทุกคนสามารถเลือกน้ำมันหอมระเหยตามกลิ่นที่ชอบ หรือสรรพคุณที่ต้องการใช้ในสูตรสมุนไพรแช่เท้าทำเองได้เลย ดังนั้นทุกคนสามารถนำสูตรสมุนไพรแช่เท้าที่ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพร น้ำมันหอมระเหย เพื่อนำไปใช้ในการแช่เท้าเพื่อสุขภาพได้ค่ะ
ความเป็นมาของการนวดฝ่าเท้า การนวดฝ่าเท้าเป็นศิลปะของการวินิจฉัยและรักษาโรคของชาวเอเชียตะวันออก เช่น จีน อินเดีย มาตั้งแต่ก่อน สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ และคงเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการกดจุดฝังเข็ม ต่อมาความรู้ได้แพร่ไปทั่วอเมริกาและยุโรป ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบสาม ชาวอเมริกันชื่อ ดอกเตอร์วิลเลียม เอช ฟิกเจอรัล ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูก ได้สนใจการรักษาแบบนี้และเรียกว่าโซนเทเร ซึ่งเป็นการนวดกดจุดไปบริเวณหนึ่งแล้วส่งผลไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ไกล เรียกว่าจุดสะท้อนฝ่าเท้า ต่อมาชาวอเมริกันชื่อ ยูนิค ดี อิงแฮม ได้พัฒนาการสอนของฟิกเจอราร์ดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และได้ให้ความสนใจมากที่สุดในเรื่องการนวดฝ่าเท้า ซึ่งได้พัฒนาเทคนิคต่างๆอย่างมาก จนได้เรียกชื่อว่า Ingham Reflex Method of Compression Massage ในปัจจุบันเรียกว่า Reflexology ก้าวหน้ามาก และนิยมกันทั้งตะวันตกและอเมริกัน มีผู้นวดนับร้อยคน มีผู้สนใจศึกษาอย่างมาก ทั้งในเบลเยียมและฝรั่งเศส สถาบันการแพทย์แผนไทยได้สนับสนุนการนวดฝ่าเท้า เพื่อใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ โดยมีอาจารย์ยุพินอสิกัน เป็นผู้รวบรวมองค์ความรู้ที่ได้รับการพัฒนาตามประสบการณ์ ที่ได้ฝึกฝนจนชำนาญ ทำให้ได้แนวทางของการนวดฝ่าเท้า ที่จะนำมาใช้ในการเผยแพร่ให้กับประชาชน ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย และช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้ค่ะ ที่เราเรียนรู้เนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ทางกายวิภาคศาสตร์ของเท้า ความผิดปกติของเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายจรรยาบรรณวิชาชีพ หรือกิริยามารยาท รวมถึงการใช้ยาไทยประกอบการนวด และที่สำคัญนะคะ ก็คือประวัติความเป็นมาของการนวดฝ่าเท้า ทั้ง ทั้งหมดนี้นะคะ จะถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่จะใช้ประกอบ เราจะนำไปใช้เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ในเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สองต่อไปค่ะ